สวัสดีครับท่านผู้ชม ปักธงชัย Channel มาอีกแล้วครับ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องของ FC ที่บอกว่า ให้มาทำคลิปที่อ่างหินหน่อย เพราะว่าอยากจะรู้ว่าปลาที่อ่างหินมันเข้าหรือยังนะครับ วันนี้ก็จัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับ มาแล้วที่อ่างหิน นะครับ เอามาแค่6คันเหมือนเดิม นะครับ เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าปลามันเข้าหรือเปล่านะครับ แต่ระดับน้ำนะครับ เดี๋ยวดูระดับน้ำกันแล้วกันนะ ระดับน้ำก็ กำลังเริ่มลดลง นะกำลังพอดีแล้ว นะครับ มีคนมาตกอยู่ หลายเจ้าเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยัง ไม่ค่อยมีปลาเข้าเท่าไหร่นะมีแต่ปลาเล็กๆมีพวก ปลานิลเล็กๆปลาตะเพียนนะครับ2 นิ้ว ไซส์ประมาณ2 นิ้ว3 นิ้วนะครับ เข้าห่างๆผมมานั่งอยู่เมื่อสักครู่ก็ดึงยึกเดียวอยู่เลย นะ มาเจอนี่ครับครูยักษ์ <laughs> ขาประจำ เจอกันบ่อยครับถ้ามาอ่างหิน ต้องมาติดตามกันครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเข้าไหมนะ มาดูกันเข้าไม่เข้าก็ ถือว่ามา ดูหมายกันแล้วกันนะครับเพราะว่านานแล้วไม่ได้มาอ่างหินนะครับตั้งแต่น้ำขึ้นนี่ก็ไม่ได้เข้ามาเลย นะครับ ตรงนี้น้ำเริ่มลดแล้ว เห็น มีคนไปยกมายกยอแล้วก็ได้ไปไซส์3 ตัวโล4 ตัวโล2 ตัวโลนี่นะครับก็ถือว่าไซส์ดีอยู่นะครับ แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเบ็ดหรือเปล่า นะ มันอาจจะไม่ชอบเบ็ดนะมันชอบยอ <laughs> เอามาติดตามกันครับ มันตัวใหญ่ไหมเนาะตัวนี้ ตัวแรก จะรอดจากช่างไหม โอ้น่าจะใช้ได้อยู่ เอา FC ดูเอา นี่ ไซส์นี้ครับตะเพียนเป็นส่วนมาก พอได้มานั่งตกเล่นๆได้ครับผม อ้าว เอาให้หน่อย เอาหน่อย ให้หน่อย ให้หน่อย อยู่ไหม อยู่ อยู่ อยู่ไหม อยู่หรอก ถ้าไม่หย่อน แสดงว่าไม่อยู่ เอา ชอบน้ำตื้นก็ให้อยู่น้ำตื้นนี่แหละ ถึงว่ามันดึงไม่ไปสักที นี่ โอ้ ช่างมัน เดี๋ยวให้ดูไซส์ปลานิล นี่ อู้
คันนี้คันหนึ่งอะ คันสองครับ คันสองทางหนึ่ง คันสองทางหนึ่ง
เอา นี่ เอา โอ้ มาเลยครับ ถ้าอยากตกปลาเล็ก อ้าว ไม่อยู่เว้ย ตีใกล้ๆหน่อย เหยื่อยังอยู่ เอาไปคืน หมายแรกลองตีไกลๆ ปรากฏว่านิ่งสนิท ไม่มีปลากินนะครับ ก็ตีใกล้ๆก็มีปลาเล็กๆมากิน อย่างที่บอกเลยครับ ปลาเล็กๆนี่มันว่ายเต็มเลยชายฝั่งนะครับ ไม่น้อย ปลาอยู่นี่ปลารุดนี่ตัวน้อย เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
นี่แม่นั่งอันนี้ อันนั้นให้พ่อนั่งเจ้า มา นั่งอันนี้ดีกว่ามา เร็ว มา นี่นะมานั่งตรงนี้ นั่งด้วยกัน เขียวไป เขียวไป เขียวไปเลย
ครับก็คงจะต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ นะกลับเร็วหน่อยวันนี้ 3-4 โมงเย็นกลับแล้วเพราะว่ามีงานที่จะต้องไปช่วยตอนเย็นนะครับก็เลยต้องไปเตรียมตัวก่อน นะเดี๋ยวไปช่วยงานไม่ทัน ก็ สรุปว่า นะครับ อ่างหิน นะหมายอ่างหินยังมีปลาให้ตกนะครับแต่ว่าไซส์ก็ เหมือนเดิมนะ เล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นตะเพียนนะครับปลานิล ไซส์ประมาณ 2-3 นิ้ว 4 นิ้ว มีนะครับ ปลา สวายปลายี่สกนะครับก็เห็นมาขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่ไม่เข้ามากินเหยื่อ นะครับ สำหรับท่านที่ หาหมายนะครับหาหมายมา ตกปลานะครับ หรืออยากจะตกปลาเล็กๆนั่งเล่นชิวๆก็มานะครับได้ นะครับในวัดทั้งวันแหละนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ขอตัวกลับก่อนนะครับมาดูหมายให้แล้วนะครับตามคำเรียกร้องของ FC ก็ได้ไปนิดหน่อยนะครับวันนี้ปลา เข้าเหมือนกันแต่ผมมาสายแล้วมาเกือบเที่ยงนะครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องปักธงชัย Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ เนี่ยเอากระชังมาอย่างใหญ่เลยแต่ปลา ตัวนิดเดียว <laughs> เนี่ยนะดูแค่ในน้ำนี่พอไม่กล้าขึ้นมาให้ดูครับอาย อ่ะดูซะหน่อยเนี่ยนี่ไซส์นี่ครับปลา <laughs> พอได้ทอดพอได้ทอด นะ